วันจันทร์ที่14มิถุนายน 2564เรื่อง
วิธี
กุจี
ป้องกัน
ตอนจัน
จากการ
ตานตาน
ถูก
ดู
ล่วงละเมิด
วะดะไม่
ทางเพศ
ดาเพ เรื่องไม่
หลงเชื่อ
โดเทีย
คำ
ทำ
ชักชวน
ดะปวน
หรือ
ตี
ไม่รับ
ไม่ดับ
รับ
ดับ
รับ
นับ
สิ่งของ
จิงหอ
จาก
ตา
คนที่
ดนที่
ไม่รู้จัก
บ้านดูตัดตาไม่
อยู่
ดู
ใน
ใจ
สถาน
สถานที
ที่
่
เปลี่ยว
เดียว
หรือ
หรือ
ลับตา
ตับตา
ลับ
ดับ
ตาคน
ตาตุน
เพียง
เปียน
ลำพัง
จำพัน ตาม
แต่งกาย
จนตาน
ให้
ให้
เรียบ
เตรียม
ร้อย
ร้อน
และ
และ
เหมาะสม
ปะดุม
กับ
ตับ
กาล
ตาละ
เทศะ
ตีตา ตีไม่
อ่าน
หัน
หนังสือ
ตันตี
หรือ
ตี
ดู
ดู
สื่อ
ตี
ลามก
ตาบะ
และ
และ
ไม่อยู่
ไม่ดู
กับเพื่อน
ตับเปี้ยน
หรือ
ถือ
คน
คน
ต่างเพศ
ตามเพศ
2
ตอน
ต่อ 2
ตอนตอน
ใน
ใน
ห้อง
ต้น
หรือ
ถือ
ที่
ที่
ลับตาคน
จำตาคนห้ามไม่
ดื่ม
ริม
เครื่องดื่ม
เรื่องยิม
ที่มี
ที่มี
แอลกอฮอล์
ฮาเอฮา
และ
และ
ไม่
ไม่
เสพ
เจ็บ
สาร
การ
เสพติด
เจ็บเจ็บ เอ
หากมี
หาปี
คนที่
นนที่
ไม่น่า
มันยา
ไว้ใจ
กันใจ
ไว้ใจ
ยันใจ
ทั้งที่
ยันที
ทั้งที่
ตาที ที่
รู้จัก
รู้จัก และไม่
รู้จัก
รู้จัก
มาพูด
มาปู
คุย
ลุย และ
ถูก
ดู
เนื้อตัว
เดือตัว
หรือ
ดื้อ
โอบกอด
ตัวตัว
บ่อยครั้ง
ปอนทัน
ควรรีบ
ว่าที่
บอกพ่อแม่
ปาพามแพ้
ผู้ปกครอง
ปูปะบาน
ผู้ปกครอง
ปูปะพาน
ปก
ปะ
ครอง
พานให้
ทราบ
ตาม ปะปะสิค่ะ